ไล่ตั้งแต่ต้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อำไพนะคะ อยู่อำเภอบางพลีค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เลือกชมเลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ เลือกซื้อผ้านะไปตัดเสื้อเนาะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ สีเหลืองดอกคูณ สีเหลืองดอกคูณนะคะ ก็จะมีความสดใสสว่างนะคะ คุณลูกค้านะใส่แล้วแบบว่าผิวแบบผ่องๆเลยนะ ใส่ได้ทุกเฉดสีผิวด้วยนะ คุณลูกค้าคะใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าคนขาวเนาะคุณลูกค้าขา cool tone warm tone เนาะก็จะเป็นผิว2สีใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแล้วก็ผิวเข้มเนาะผิว honey ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สวยด้วยนะกับสีเหลืองดอกคูณสีนี้นะคะ ที่ทางร้านของเรานะคะคัดเลือกคัดสรรมาไว้ให้คุณลูกค้าขาเพราะว่าแต่ละสีน่ะมีหลายเฉดนะมีหลายเฉดนะคะ สีเหลืองเข้มๆเลยอะไรเงี้ยสีเหลืองสว่างๆแบบเนี้ยก็มีหลายเฉดเช่นเดียวกันแต่นะคะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้นแบบเนี้ยที่จะนำไปตัดเสื้อนุ่มอาจจะเลือกสีนะคะ ที่แบบว่าใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวนะคะ คุณลูกค้านะสีเหลืองดอกคูณสีนี้นะคะ จึงใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะคะคุณพี่อำไพเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอบางพลีค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สีที่1คุณลูกค้าขาสีเหลืองดอกคูณสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ มาต่อกันที่สีที่2เลยคุณลูกค้าขาวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ กับสีฟ้าเฉดสีฟ้านะคะ เห็นมาทางด้านบนนู้นใช่ไหมสีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินี คุณลูกค้าขาสีอ่อน สีฟ้าสวยค่ะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ งานผ้าไหมสวยๆนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วที่สำคัญซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ รีดง่ายใส่สบายด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งผืนคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนสวยๆวันนี้ผืนนี้สีครีมผืนนี้สีครีมคุณลูกค้าขาชอบไหมสีครีมนะคุณลูกค้าขาสีครีมนะคะก็จะมีความเข้มมากกว่านะคะ สีขาวงาช้างเดี๋ยวขออนุญาตเทียบให้ดูก่อน ผืนนี้สีขาวงาช้าง ผืนนี้สีครีม คุณลูกค้าขาผืนนี้สีครีม ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าขาสั่งซื้อวันนี้เนาะ วันนี้ 1 ผืน 490 บาท 1 ผืน 490 บาทนะคะ คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะนี่เลยค่ะผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้นะคะ ฟรี 1 ชิ้นด้วย ซื้อ 1 แถม 1 แบบนี้ คุณลูกค้าขาซื้อ 1 ผืนนะคะ 490 บาท กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มารีผ้าไทยใช่ไหมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ รับสิทธิ1เลย คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ สั่งซื้อนะคะ2ผืนเนาะ2ผืน980 บาท2ผืน980 บาท คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของฝากนะคะ เป็นถุงผ้า นะคะนุ่มมีถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรี2ผืน980บาทเดี๋ยวแถมถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยจ้าคุณลูกค้าคะชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย0890416008ค่ะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าคะไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่เป็นไรนะไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่เป็นไรคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าตัดเสื้อนะคุณลูกค้าขาขอเพียงแค่จำสีได้ก็พอว่าชอบสีไหนนะอยากซื้อสีอะไรคุณลูกค้าคะถ้าที่นุ่มใส่อยู่วันนี้หรอสีแดงกับสีแดงก่ำค่ะเส้นยืนเป็นสีดำนะคะแล้วทอด้วยสีแดงคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าคะอีกหนึ่งผืนนะคะผืนนี้สีเหลืองผืนนี้สีเหลืองคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบไหมสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณคุณลูกค้าคะนะรับนะคะรับสีเหลืองที่ดอกคูณอีกหนึ่งผืนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยแต่วันนี้ถ้าซื้อ4ผืนนะ4ผืนนะคะคุณลูกค้าขา4ผืนนะนี่เลยนี่อ่ะเป็น4ผืนแบบนี้อันนี้จะเป็นสีขาวงาช้างนะถ้าสั่งซื้อทั้งหมด4ผืนนี้คุณลูกค้าขาเรามีนะคะของขวัญของฝากนะคะเพิ่มเติมนะคุณลูกค้าขามีผ้าขาวม้า มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้มูลค่า200บาทแถมให้ฟรีคุณลูกค้าคะ4ผืนราคา 1,960 บาทแถมฟรีนะคุณลูกค้าคะแถมฟรีนะผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรีค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าราคาน่ะลดได้ไหมถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้สูงสุดถึง 5% เลยคุณลูกค้าคะโอนแบบโอนเฉพาะแบบโอนเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้สูงสุดถึง 5% เลยคุณลูกค้าชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ถ้าสะดวกโอนคุณลูกค้าขาเรามีส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุดให้ถึง 5% เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคุณลูกค้าจ๋าไม่ต้องเก็บเงินปลายทางเนาะสะดวกโอนบอกงี้เลยบอกว่าสะดวกโอนเพราะว่าซื้อบ่อยแล้วใช่ไหมแล้วก็สะดวกโอนยินดีค่ะคุณลูกค้าขา0890416008ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนอยากให้นำสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมารีวิวให้ดูให้ชมก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา0890416008วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อำไพนะคะอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรับ3ผืนนี้ค่ะสีเหลืองดอกคูณสีครีมแล้วก็สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย0890416008ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยจ้า